เต้ ฮะ พาลูกเต้าออก มาขี่มาเหี่ยวค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าเนาะค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องหิวน้องเต้ค่ะ เต้มาหนามา พาน้องหิวน้องเต้ออกมาขี่มาเหี่ยวค่ะพี่น้อง เบิ่งมันเห่าหมา เห่าหมาค่ะเจ้า มาล่ะมาอย่าไปลูกอย่าไป เต้มาพี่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 พาน้องมาพี่ ว้าว ว้ายว้ายลูกชายคอยเรียน เต้มาละมา มาน่ะ เพิ่งเพิ่นพาน้องไปอย่าแก่เนาะอ้ายหิวหิวนี่ หิวแห้งแห้ง ลากแม่นั่นนั่นนั่นเห็นเขา เห็นหมาพวก นั่นเขาสิกัดเดี๋ยว เต้อย่าพาไปเต้ให้มันไปก่อนเต้ เต้มานี่อะอะเต้มาหาแม่มันมา เห็นหมาข้างบ้านค่ะมันเห่า เต้อย่าไปเต้ อย่าพาน้องไป อย่าให้มันหนีกันยังสิพาลูกชายคอยออกไป นั่น เต้มา ไปแล้วเต้แม่ก็บ่ฟัง เต้ เหี่ยว คอยไปคอยไป หิวเบิ้ง เบิ้งมันแห้งซ้ำใดพี่น้อง เหี่ยว เอาจนมาข่อยเมีย โอ้ยแห้งนายหิว พูดนายเตะอยู่พุ่นเตะมาลูกมามา มาพี่มาพี่พาน้องมาพี่มาลามา เร็วเร็วเร็วพาน้องมาพี่มาลูกมา โอ้ย เมียพี่น้อง บางหันมันแลนไร เว้ยบังลาแม่ พาน้องมาเนี่ยงหึหึหึอย่าพาน้องออกไปถนน พุ่นน่ะน้องเพิ่นก็ได้ นี่น่ะ เออ น่ะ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 อันนั้นอันนั้น น่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นโดด อย่าไปอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะเอาฮอดนี่พ่อ ไปฮอดทั้งนอกอันตราย เดี๋ยวพากันไปไล่ไก่ <laughs> เมียอย่าบอกเฮ เมียอย่าบอกพ่อใหญ่เฒ่า พ่อใหญ่เต้เมียอย่าบอกพ่อใหญ่เต้ พ่อใหญ่อ้วนเต้ ป้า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 เขาเมื่อเขาเมื่อไป ไป ไปพาน้องเขาเมื่อไป ไปหยังละบัดพ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่นี่ไปหยังละบัด มากินหญ้าคือเก่า โอ้ยมากินหญ้าก่อนนี่ประจำ อันนั้นนายตี อันน่ะ อันน่ะบังลาแม่ บังลาสิไปหยังลูก ไอ้เต้ไอ้เต้รูปหล่อ ไอ้เต้รูปหล่อ ไอ้เต้รูปหล่อ ยามมื้อเช้ามา ต้องเอาเพิ่นให้อยู่ซะก่อน อาจารย์แล่นหูรับตาไปดึงแม่ต้อยว่าซั่น บางหนึ่งหันกระดึงกันสลมุนหุ่นไหว อานะอานะ บังลาแม่ ลาเต้แม่ว่าน่ะว่าน่ะว่าน่ะ ว่าน่ะ โอ้ยนั่งเฝ้าน้องมัน เบิ่งเพิ่นนั่งเฝ้าน้อง น้องเพิ่นก็กินหญ้าเฉยอยู่ นั่งเฝ้าน้องบัดนี้ ฮะ ไอ้เต้นั่งเฝ้าน้องมันอ้า อะไรรูปรอตาสั่งคักหลายเต้มึง เต้แต่สั่งคักหลายเต้ ตัดขนมาแล้วก็รูปรออยู่ตัวละ เมื่อคืนก็เอาเขาไปขังไว้น้ำนองเมื่อคืน ส่วนนายสมคิดก็กำลังดีขึ้นเนาะค่ะ ก็ เอฟ ซี มันก็ถามมาถามข่าวหาสมคิดอยู่ สมคิดก็ กำลังแผลกำลังดีเนาะค่ะแผลกำลังดีแต่ว่าก็จะจะอยู่ต่อไปอีกแหน่จักหน่อย เพราะว่า หมอเพิ่นให้เศร้าคักๆเพิ่นจังให้ออกมาเนาะค่ะ บางลาอ้วนคือไปนอนอยู่หันละลาอ้วน ลาอ้วน อะน่ะอ้วนแห้ง อ้วนแห้ง อันพ่อใหญ่นี่ก็หากินแต่หญ้า หากินหญ้าว่ามันงัวบัดนี้ อ้วน ส่วนเต่าอ้วนเพิ่นก็นอนเฉยเตยเบ้ยเพิ่น อันเท้านี่ก็หากินหญ้าบัดนี้ อ๋อแซ่บหลาย แซ่บหลาย แต่ว่าตอนที่ปล่อยออกจากกันคอกกัน โอ้ยเด้อพี่น้อง คอยเอา ลั่นจันลั่นจันลั่นจันคัก ไปพากันไปไปไปเขาเมียไป ไปพาน้องเขาเมียไปเตะ ไปพาน้องเขาเมียไป ว่าพาน้องเขาเมียก็ย่างโลดอ้ายเพิ่นก็ได้ ไปพาน้องเขาเมียเนาะล่ะเนาะ พอแล้วบัดนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาก็สิ ประมาณนี้ล่ะค่ะพาลูกชายมาหา ขี่หาเหี่ยว สักก่อนจังเอาเขาไปขัง ตัว ออกมาแลน ออกกำลังกายหอดแม่ต้อยบ่ได้ออกกำลังกายตั้งแต่น้องเตกับน้องหิว แม่ต้อยกับพ่อยแลนไปนำ พาน้องเข้าบ้านเด้อเข้าบ้านเด้อเต้เด้อ เข้าบ้านเด้อ หันว่าเข้าบ้านเพิ่นนำหน้าโลดเพิ่น ดากเพิ่นซายไปซายมาอยู่เพิ่นพ่อใหญ่เต้ ดากพ่อใหญ่เต้ บ่ได้ บ่ตะปล่อยอันออกมาแล่นแล้วบ่ได้บอกยากค่ะ ว่าเข้าบ้านเด้อท่านก็ย่างเขาก็ย่างเข้าบ้านโลด กะนาเข้าบ้านเข้าบ้านเต้เต้ เต้พาน้องเข้าบ้านเต้ เข้าบ้านเข้าบ้าน พาน้องเข้าบ้านไปละไปไปไป ไปไปเลย ไปไปไปเข้าบ้าน เอามาพี่ มามามา เต้เร็ว เต้ มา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  เต้มาเต้เต้ พาน้องเข้าบ้านไป เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านหิวเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน นั่นน่ะเพิ่นนำหน้าหมู่เลย คุณชายเต้ คุณชายเต้นำหน้าหมู่ อย่าไปหันพูนบ้านพูนเข้าบ้านอย่าแวะไปหัน เข้าบ้านเด้อ พาน้องเข้าบ้าน เย่เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็วเร็ว เข้ามาเต้เข้ามา เต้เข้ามาเต้ เต้มานี่มามาเข้ามาแล้วมา เข้ามา เลือด เข้าบ้านแล้ว <laughs> เข้าบ้านแล้วก็เข้าบ้านอีดีพุ่นนะ เข้าไปในบ้านเลย ไปเฮ็ดอ้าย ว่าเข้าบ้านก็เข้าในบ้านดีๆ เบิ่งแม่จะแกะอันนี้เอาให้ มามามา โอ้ ออกไปวัดเอาโลดบัดนี้อื้อออกก็ออกจะใส่ไหม มามากินอาหารบัดมา กินอาหารเด้อบัดนี้ อ่ะ กินนะกิน พาออกไปแลนแล้วแล้วกับพาเข้าบ้าน ยังเท้านั่นคือเฮ็ดโกโซอยู่แท้ ฮะ คือเฮ็ดโกโซอยู่แท้ ไปกินอาหารได้ เดี๋ยวแม่สิเอาน้ำมาให้ กินข้าว <laughs> อาบน้ำ ผ้าปล่อยผ้าออกขี้ออกเหี่ยวแล้วก็ ผ้าเข้ามาก็มาเกี่ยหัวอาหารเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะซุมื้อ เพิ่นก็จะเงียบกันเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่สิไปเอาน้ำมาให้ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ กับน้องหิวน้องเต้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะ พ้อกันมื้อหน้าเนาะค่ะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ